So the only way you're gonna learn something
วิธีเดียวที่คุณจะเรียนรู้อะไรก็ตาม
is to start
คือคุณเริ่ม
and finish.
แล้วทำมันให้จบ
And when you perform,
เมื่อคุณทำ
when you perform,
เมื่อคุณทำมัน
you perform at a hundred percent.
คุณทำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
one hundred percent.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Or nothing.
หรือไม่คุณก็ไม่ทำมันเลย
zero percent.
คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
Nothing is zero percent.
ไม่มีอะไรคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
In life,
ในชีวิตเรา
if you are a ninety-nine percenter,
ถ้าคุณเป็นคนประเภท เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
you're not gonna make it.
คุณจะไม่มีทางทำสำเร็จ
So this is the way to do well in life.
ดังนั้นนี่คือวิธีที่คุณจะทำได้ดีในชีวิตของ คุณ
And if you really wanna know what passion is,
แล้วคุณอยากจะรู้ว่า passion คืออะไร
this is what it is.
คืออันนี้ครับคือ passion
Passion. hundred percent or nothing.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่คุณก็ไม่ทำเลย
Everything that you do,
ทุกอย่างที่คุณทำ
hundred percent or nothing.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ ไม่ทำเลย
When you decide to do something,
เมื่อคุณตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไร
you go hundred percent or don't do it at all.
คุณทำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่คุณก็ไม่ทำมันเลย